สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย สู่ผู้สู่คน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเด้อ มา มากินข้าวเช้ากัน ข้าวเช้ากินข้าวเจ้า ขี้คร้านนึ่งข้าวเหนียว เพราะว่าหมาอยู่บ้านมันบ่กินข้าวเหนียว ก็เลยต้องหุงข้าวเจ้า แล้วก็เจ้าของก็กินนำ สองตัวนั่นกินนำหมา หุงให้หมานำ หุงให้คนนำนั่นล่ะเนาะ ไข่ต้ม บ่ได้กินไข่โดนแล้ว อันนี้ป่นเด้อพี่น้องเด้อ ป่นอาหารบ้านๆ ดอก โอ้ย เหี่ยซะเนาะ อันนี้ก็ส้มผัก อันนี้ก็แจ่ว อยากกินแจ่วก็คนแจ่ว คนแจ่วตาแดงกินนี่ <laughs> อยากกินแจ่วก็คนแจ่วเนาะ ข้าวเช้าเมื่อตอน 10 โมงกว่า จักค่อยยากหยังดอก กินง่ายๆ พี่น้อง กินบ่ยากดอก กินง่ายๆ นี่ล่ะ ทำกินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินนี่แหละ เนาะ กินแล้วก็ได้ทำงาน ไข่ต้ม เฮาบ่ต้องทอดเนาะ เพราะว่ามันเป็นน้ำมันเนาะ เฮาบ่ต้องทอด ไม่ต้องกินน้ำมัน กินแบบต้มเอา คันทอดก็น้ำมันหลาย เรายิ่งอ้วน ไม่อยากกินน้ำมัน บ่ได้ค่อยได้มีเวลาไปออกกำลังกายเนาะ เฮ็ดงานก็นั่ง นอกจากสิไปเข้าสวน ไปเข้าสวนสองมื้อแล้ว ยามมื้อแลงแดดอ่อนๆ พู้นไปถางหญ้า ถางหญ้าในป่ากล้วย ป่ากล้วย ป่าบักม่วง ไปถางหญ้าออก ยำถืกหยังเนาะ เฮ็ดได้แต่ยามมื้อแลงแล้ว เวียกเนาะ ยามมันแดดก็เฮ็ดบ่ได้แล้ว มันร้อนแดด ฮู้จักความอยู่แหม มันแดดเฮาก็บ่เฮ็ดล่ะ เวลามันแดดเราก็มาเย็บผ้าอยู่ในร่ม แต่ขนาดอยู่ในร่มก็เหี่ยย่อยสะๆ พี่น้องเอ้ย เหี่ยย่อยสะๆ อาศัยเฮ็ดยามมื้อแลงเอา 5 โมงแลงครึ่งนี่ ไปเข้าสวน เพราะว่าช่วงนั้นแดดมันอ่อนแล้ว แสงแดดบ่กล้าแล้ว ยามนี้แดดบักคักหนึ่ง เฮ็ดบ่ได้ เวียกตากแดด เฒ่าแล้วเฮ็ดเวียกตากแดดบ่ได้พี่น้อง มันร้อน สิเป็นลมเนาะ นี่บ่ค่อยมีลมเลยมื้อนี้ บ่ค่อยมีลม น้ำมันจะบ่ถืกหัวหอม <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามากินข้าวด้วยกัน มาฟังยายสมขี้โม้ บ่ได้โม้ดอก ก็เว้าความจริงนั่นล่ะ อีสานบ้านๆ เฮา บ่ต้องกินอิหยังหลายมากมาย เดี๋ยวพุ้นละ บ่าย 3 บัดหามันก็สิไปกินก๋วยเตี๋ยว เมื่อวานนี้ยำข้าวปุ้น มันก็แซ่บอยู่แหละพี่น้อง แต่ว่าเสียทีอันผักหอมคั้นส้มนี่มันบ่ทันได้ส้ม บ่ทันได้ส้มคัก หัวเพิ่นก็บ่ทุบเด้ เฮ็ดเป็นหัวขะลอแขะ <laughs> ยำมื่นหน้ามื่นหลังอยู่ แจ่วนี่เอาปลาแดกขวดใส่ นัวๆ ปลาแดกขวด กินยี่ห้ออิหยังบ่บอกดอก เพราะว่าเนาะ หาเขาสงวนลิขสิทธิ์ แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวยายส้มกินข้าวก่อนเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ มากินข้าวด้วยกัน บ๊ายบายนะคะ